หากใครสนใจกด gamepass แนะนำร้านนี้เลย Nekobux shop ยังมีบริการกดผล rate คุ้มๆ และกด gamepass map ต่างๆ ทั้ง map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปเหมือนกันนะ
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาววัยรุ่น Grand Piece Online ทุกคนสุขท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาสอนหาฮาคิสังเกต V2 นะครับทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปเกาะ ทำฮาคิสังเกต V2 นะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับก่อนอื่นนะทุกคนให้ทุกคนมาโลก2กันก่อนนะครับทุกคนก่อนอื่นให้ทุกคนมาโลก2กันก่อนนะวิธีไม่ใช่วิธีแรกขั้นตอนแรกนะทุกคนให้ทุกคนมาโลก2นะแล้วมาตรงเกาะเกาะเริ่มต้นของโลก2แล้วเกาะแรกของโลก2เลยนะครับแล้วก็2นะให้ทุกคนเตรียมตังไว้นะครับ 350,000นะทุกคนถึงจะทำได้นะ3นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปเลยนะครับว่ามันจะอยู่เกาะไหนนะทุกคนให้ทุกคนหันหน้ามาตรงเนี้ยให้ทุกคนหันเห็นทิศ E ไหมทุกคนทิศ E อะครับทิศ E อ่ะทุกคนให้ทุกคนหันหน้าแบบลายเฉียงๆนะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอวางเรือก่อนเผื่อใครไม่เข้าใจนะ ให้ทุกคนอันนี้เป็นเรือลงใช่ไหม ให้ทุกคนแบบทิศ E E เฉียงๆครับเฉียงนิดนึงนะครับทุกคนทิศ E นะครับเฉียงนิดนึงนะครับทุกคนเฉียงนิดนึงนะไปทางทิศ E นะครับแล้วก็เฉียงออกนิดนึงนะครับนี่ครับถ้าเราพบเกาะเกาะทะเลทรายทุกคนก็อ้อมๆไปหน่อยนะครับทุกคนเราค่อยเฉียงไว้นะแล้วเราก็ตรงไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวให้มันพ้นของเกาะนี้ก่อนนะครับทุกคนนี่นะทุกคนเราก็ได้ออกห่างจากเกาะทะเลทรายแล้วนะให้ทุกคนมาเฉียงๆตรงนี้นะครับขี่เรือไปเรื่อยๆเลยนะครับท่านผู้ชมนึงถูกไหมวะน่าจะถูกนะให้ทุกคนขี่เรือไปเรื่อยๆเลยนะครับเฉียงๆตรงทิศ E นะครับขี่เรือตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเราก็ได้มาถึงเกาะใหม่แล้วนะครับทุกคนเกาะทำฮาคิ V2 นะดูดิเราก็ได้มาทำการมาถึงแล้วนะอุ้ยพี่จะตกน้ำตายไหมเนี่ย เดี๋ยวพี่ขอใส่กับมันก่อน ปลาป่วนเรือจริงๆไอ้พวกเนี่ย โคตรป่วนเรือเลยนะ มันจะโลเกียคูณ2มาไหมเนี่ย ยิ่งวันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์อยู่โลเกียคูณ2น่าจะมีนะโอ้โหไม่ drop ดูดิครับนี่ครับนี่คือเกาะนะครับทุกคนอันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรวะเกาะทำฮาคิ V2 นะฮาคิสังเกต V2 นะ เดี๋ยวพี่ขอไอ้ตรงนี้ โอ้ย เฮ้ยแป๊บนึงนะ เอ้ยพี่ได้หลงทำการซื้อว่ะแป๊บนึงนะครับ มาครับทุกคนเมื่อกี้เอาใหม่นะเมื่อกี้พี่นี่ครับเดี๋ยวเมื่อกี้พี่เสียตังค์ไว้ 5,000 เดี๋ยวบอกเด็กเอามาให้นะครับหุยตรงนี้มันน้ำแข็งลื่นว่ะเฮ้ยลื่นจริงนะเนี่ย นี่เราก็มาคุยกับไอ้ตัวนี้ครับก่อนอื่นที่น้องๆต้องทำนะครับเดี๋ยวขอย้ำใหม่นะครับ1นะครับให้ทุกคนเตรียมตังค์มานะครับประมาณ 35,000 เปล่า 35,000 ประมาณ 35,000 นี่แหละครับแล้วก็2นะทุกคน ฮาคิอาสังเกตเราต้องตันครับตันต้องตันแบบไหนแบบหลบได้ครบ10ครั้งนะครับอันนี้คือพี่หลบได้ครบ10ครั้งแล้วนะครับทุกคนมันต้องตันถึง10ครั้งนะครับทุกคนถึงจะทำได้นะครับแล้วก็3นะครับทุกคน3ให้ทุกคนมาโลกโซ่งนะครับแล้วก็ตามที่พี่บอกไว้ต้นคลิปเลยนะครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาลองมากดดูนะมันใช้ตังค์เท่าไหร่วะ300,000โอ้25,000 25,000โอ้โหพี่พิมพ์ผิดว่ะ โอ้พี่พี่ผิดว่ะมันใช้25,000ทุกคน โอ้พี่พูดผิดพูดผิดพูดผิดครับพูดผิดเอาเมื่อกี้เอาใหม่นะครับเอาใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปย่อๆใหม่นะครับ มันให้ทำแบบนี้ปุ๊บปุ๊บเราต้องเร็วนะครับเราต้องเร็วนะครับ เราต้องเร็วนะเพราะว่าสายตาเราต้องเร็วเร็วจริงครับ เร็วจริงนะ นี่เนี่ยเดี๋ยวขอใช้สมาธิก่อนนะ โอ้คือมันยากเกิน อยู่เฟกโอ้ คะแนนไม่พอว่ะ โอ้ไม่ได้เว้ยทุกคน เดี๋ยวขอเอาใหม่กันนะเดี๋ยวพี่ขอตัดไปตอนที่พี่ทำจะได้แล้วนะครับ มันต้องได้ถึง300ว่ะทุกคนโอ้ คือมันยากเกินนะทุกคน โอเคนะครับคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้คือพี่ทำให้มาเธอคือพี่ทำให้ดูไม่ได้จริงๆครับแบบทำแบบสำเร็จอะทุกคนคือทุกคนสังเกตตรงเงินพี่ดิ จาก300,000นะ จาก345,000นะจาก345,000นะเหลือ13,000อะครับทุกคนนึกดูคือแบบโคตรท้ออะคือแบบเดี๋ยวค่อยมาจะมาทำใหม่นะตอนพี่แบบว่างๆนะครับคุณผู้ชมทั้งน้องชอบคลิปนี้น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละครับบ๊ายบาย